สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาอีกแล้ว วันนี้มาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติในสวนนี้ คุณยายมาเก็บภาพให้ดูอีกวันค่ะ เรียงราย รอกินอาหารค่ะ ได้กินอาหารอิ่มทุกตัว ดูนกเขาใหญ่ <laughs> จนกลืนอาหารไม่ลงคอ คอไม่นี่เลย เห็นไหมคะ สงสัยจะติดคอในขนมปังเนี่ย นี่ค่ะ <laughs> น่ะ ดูคอ ยื่นเลย อ่ะ กินเยอะไปอ่ะ อ้าว ตัวเล็กๆก็กู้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 อยู่นั่นน่ะ ตัวนี้เขาพยายามปรับได้แล้วนี่ค่ะ เนี่ย ปรับเข้ากับเพื่อนๆน่ะ เนี่ยไม่วิ่งแล้ว แต่ก่อนน่ะ มาเขาจะวิ่ง ไล่ แต่นกก็จะวิ่งไล่เขา เขาก็จะวิ่งหนี วันนี้อยู่แล้วค่ะ นี่ นิ่งแล้ว เห็นไหม อยู่กับนกเขาเนี่ย เนี่ย เป็นเพื่อนกันแล้ว นิ่งแล้วค่ะ จะมีเสียงจักจั่น เสียงจักจั่นรบกวน ก็จะไม่ได้ยินเสียงคุณยายนะคะ ถ้ามีเสียงจักจั่น คุณยายพูดเบา มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อ๋อ จะไปไล่นกเขาตัวเล็กๆนั่นนะ ดูค่ะ ดู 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 ให้เขากินด้วย ให้เขากินด้วย เจ้านกเอี้ยง ไปไล่นกเขาตัวเล็กๆ น่าสงสาร เนี่ย ชินนะคะ กินเกลี้ยงเลย คุณยายให้อาหารตั้งเยอะ เนี่ย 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 นี่ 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 <laughs> เห็นไหมคะ แต่ก่อนเขาจะวิ่งตลอดนะคะ ถ้านกเอี้ยงมา นกเขาตัวนั้นดูค่ะ ขนมปังติดคอ ชะโงกชะโงกอยู่ เห็นไหมคะนั่น นั่น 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 กินเยอะเกินไป นิ่งเลยค่ะ ดู ขนมปังติดคอ เห็นไหมคะ นกเขาใหญ่ ดูค่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห ตามเขาไปทำไมล่ะ เห็นไหมคะ นั่นๆๆตามนกเขาไปแล้วนะ นั่นๆเขาไปไหนเขาจะไปด้วยอ้าว จะไปกับเขาทำไม มากลับมากลับมากลับมา <laughs> นกเขาไปอยู่นู่นเลยค่ะนู่น นู่น นู่นนู่นติดคอยังไม่ลงเลยขนมปังอ่ะ นู่นนะคะ ทำไงดีล่ะทีนี้ ขนมปังติดคอ กินเยอะไป น่ารักค่ะเป็นธรรมชาติแบบนี้ คงจะอิ่มแล้วค่ะดู เพราะว่าเขากินเยอะกินนานนะคะ อิ่มแล้ว นะ ทุกวันเขาจะไม่ได้ลงมากินนะเขากลัวเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนมาหลายตัวเขากลัววันนี้เขาอิ่มแล้วค่ะดู นะ เดี๋ยวคุณยายให้เขาอีก จะให้เขาอีกเขาจะเอาไหม เนี่ยเขายังกินอยู่ ยังไม่อิ่มนี่ โอ้โหกินเยอะเลยคงหิวมากค่ะวันนี้ ขนมปังไป2 แผ่น ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ชิ้นใหญ่เขากินไม่ได้ ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆให้เขา ดูนกเขาใหญ่ยังไปไม่ได้นะคะยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมคะ คอตั้งเลย ยกคอเลย ฮะ ขนมปังติดคอ ขนมปังติดคอ ถ้าร้องแบบนี้ต้องมีตัวอื่นมาอีก ถ้านกเอี้ยงร้องขู่แบบนี้ ต้องมีตัวอื่นมาค่ะ ไม่อิ่มเลย ดูเขากล้ามากค่ะ วันนี้กล้า เข้ามาใกล้ๆคุณยาย ทุกวันเขาจะไม่ค่อยเข้ามาใกล้ เขาจะอยู่นู่น ต้นไม้นู่น อยู่รอบนอก วันนี้เขาเริ่มชินแล้วค่ะ เขาก็รู้ว่าเราไม่ทำอะไรเขา เขาได้กินอาหาร นี่มีอะไรมาเนี่ย นู่นค่ะ อิ่มแล้ว ขึ้นต้นไม้แล้วค่ะ นู่นนู่นนู่นนะ เสียงนกทักอะไรอ่ะ ต้องมีอะไรมาแน่นอนเลยค่ะ โอ้ ถ้านกทักแบบนี้เสียงเขาจะร้องขึ้นเป็นกลุ่ม โอเคค่ะ เสียงนกขู่ ร้องขู่ เขาเห็นอะไรมาหรือเปล่า ดูเจ้าทองขาวค่ะ นอนอยู่นู่นนู่นนู่น อิ่มแล้วไปนอนแล้วค่ะ เจ้าทองขาว ปี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณยายกับหลานๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ